สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง umiko lakki ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามและช่วยเสนอแนะนำทางช่องด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ นิยายวายเรื่องผมก็แค่อยากเป็นดาราที่ไล่ผีได้นิดหน่อย ตอนที่ 14 แม้ว่าทุกคนจะได้ยินในสิ่งที่ขนมผิงพูด แต่กลับไม่มีใครสนใจเลย เพราะผู้ที่มาใหม่ที่ยืนอยู่ข้างๆกับคุณหญิงนิ่มนั้นราวกับคุณชายในภาพวาดหรือในจินตนาการจากที่เคยได้อ่านในนิทานเขาคนนั้นผมสีดำสนิททรงผมไถข้างดวงตานั้นมีสีน้ำตาลอ่อนความสูงของเขานั้นน่าจะสูงถึง185ได้ ซึ่งถ้าเทียบแล้วความสูงนี้พอๆกับคุณพ่อกับคุณป้าของขนมผิงเลยรูปร่างของเขานั้นกลับคล้ายกับคุณป้าของขนมผิงชุดที่เขาสวมนั้นเป็นเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาว ทับด้วยเสื้อกั๊กสีน้ำตาลกางเกงเองก็เป็นสีเดียวกัน รองเท้านั้นเป็นรองเท้าหนังสีดำโดยรวมแล้วคนผู้นี้ถือว่าทั้งหล่อและงดงามในเวลาเดียวกัน ขนมผิงเองเมื่อสังเกตเห็นว่าทุกคนนั้นให้ความสนใจกับคนคนนี้มากรวมไปถึงบุษบา เพราะจริงๆแล้วแม้ว่าเธอนั้นจะสามารถพูดคุยกันได้แต่การมองเห็นที่บุษบานั้นเห็นชายคนนี้มันคือการเห็นที่เลือนลางมากไม่ได้ชัดเจนแบบตอนนี้เอาล่ะผมว่าเรามาแนะนำเจ้าของบทละครเรื่องเรือนลั่นทมกันดีกว่าผมขอแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักคุณพฤกษ์หรือคุณชายพฤกษ์ในเนื้อเรื่อง เมื่อขนมผิงแนะนำให้ทุกคนได้รู้ว่าคนตรงหน้าคือคนต้นเรื่องที่เอามาทำเป็นบทละครก็ถึงกับตกตะลึงคนที่ดูสง่างาม และงดงามตรงหน้าจะสามารถสร้างเรื่องต่างๆได้ยังไงแม้ทุกคนจะคิดไปในทางนั้นแต่ก็ไม่มีใครสักคนที่จะถามถึงแต่กลับทักทายสวัสดีกัน คุณพฤกษ์เองก็อยู่บนโลกนี้มานาน ได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างมาแล้ว จึงบอกทุกคนว่าไม่ต้องไหว้ตนเหมือนที่คุณหญิงนิ่มก็ไม่ให้ไหว้ แม้จะอยู่มานานแต่พอเห็นคนที่ดูมีอายุมากกว่าตัวเองต้องมาไหว้ แม้ว่าจริงๆแล้วอายุจะมากกว่าหากนับตอนตายไปแล้วด้วยก็เถอะ แต่คุณพฤกษ์ก็ยังรู้สึกไม่สบายใจในเรื่องนี้อยู่ดี เอาเป็นว่าในเมื่อทักทายกันเสร็จแล้ว ผมว่าเรามาเริ่มงานกันเลยดีกว่าครับขนมผิงพูดออกมาก่อนจะเดินไปที่โต๊ะทำงานที่อยู่ตรงกลางห้อง แล้วเราจะเริ่มจากตรงไหนดีบุษบาเป็นคนถามขึ้น ผมว่าเราก็เริ่มตั้งแต่บทแรก ด้วยการที่ว่าเนื้อเรื่องทั้งหมดยังคงเดิม แต่ให้นึกถึงสิ่งที่คุณพฤกษ์เคยทำเอาไว้ ว่าในช่วงเวลานั้นคุณพฤกษ์ได้ทำอะไรไปบ้าง จากนั้นเราก็ค่อยๆแทรกเนื้อหาต่างๆลงไป ถ้าทำแบบนี้ผมว่ามันน่าจะง่ายกว่า คำที่ขนมผิงแนะนำออกมานั้นทำให้ทุกคนในห้องรู้สึกดีขึ้น เพราะหากจะให้เริ่มตั้งแต่ต้นเรื่องจริงๆแล้วมันถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก แต่หากค่อยๆแยกมาทีละส่วนแบบนี้มันทำให้สามารถทำงานนี้เสร็จได้ไว ฉันว่าเอาแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน อย่างน้อยมันก็ง่ายสำหรับพวกเราทุกคน อีกอย่างเราจะได้พอมีเวลาเผื่อฉันจะได้ไปสอบถามคนที่อยู่ที่นี่ เพื่อเอามาทำบทละครของตัวเองอีกด้วย ครั้งนี้เป็นคมที่พูดขึ้น เพราะตัวของคนนั้นคิดเพียงว่าในเมื่อจะช่วยแล้วก็ต้องช่วยให้สำเร็จ จึงคิดจะช่วยเรื่องของบุษบาให้เสียก่อน แล้วเรื่องของตัวเองนั้นทำเพียงแค่โครงเรื่องเอาไว้เพื่อกันลืม เพียงเท่านั้น เอาจริงๆหนูว่าหนูพอรู้เรื่องแล้วว่าทำไมคุณบุษบาถึงสนใจผิง อยากให้ผิงแสดงบทเป็นคุณพฤกษ์ ที่แท้เพราะทั้งคู่มีส่วนคล้ายกันอยู่นี่เองครั้งนี้เป็นวิธีพูดขึ้นมา เมื่อมองหน้าทั้งขนมผิงและคุณพฤกษ์สลับไปมา ก็พบว่ามีความคล้ายกันอย่างแปลกประหลาด แต่ที่สำคัญคือทั้งคู่นั้นเพียงมองก็รู้สึกว่าทั้งหล่อและงดงามในเวลาเดียวกัน เรื่องนี้หากฉันบอกว่าคุณพฤกษ์เป็นคนเลือกขนมผิงเองทุกคนจะเชื่อฉันไหมบุษบาเองก็ตอบออกมา เพราะตอนที่เจอขนมผิงนั้นคุณพฤกษ์เองก็ยืนอยู่ข้างๆบุษบา และบอกกับบุษบาว่าอยากให้ขนมผิงนั้นแสดงเป็นตน จริงเหรอครับคุณพฤกษ์คมเองที่ไม่ได้หวาดกลัวกับสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณหรือผีนั้นถามขึ้นมาอย่างปกติ ครับ ตอนที่ผมเห็นคุณผิงครั้งแรก เขาทำให้ผมนั้นนึกถึงตัวเอง ตอนที่ยังไม่ได้ทำในสิ่งที่ผิดพลาด เขาทำให้ผมนึกถึงตัวเองในตอนนั้นได้ ซึ่งผมก็อยากเห็นตัวเองในตอนนั้นอีกครั้ง จากการที่เขาเล่นบทเป็นตัวละครที่ชื่อว่าพฤกษ์ ผมแค่อยากเห็นอีกครั้ง คุณพฤกษ์นั้นก็นั่งอยู่ในกลุ่มด้วยในตอนที่คนถามจึงตอบออกมาด้วยความจริงใจทุกคนที่ได้ยินคำนั้นก็หันมามองทั้งขนมผิงและคุณพฤกษ์สับกันไปมา ก่อนจะพยักหน้ากันอย่างเข้าใจ จากนั้นทุกคนจึงเริ่มลงมือกันทำงาน คนทั้งหมดเริ่มต้นทำงานกันอีกครั้งหลังจากที่พูดคุยกันจะมีพักบ้างบางเวลารวมไปถึงการถกเถียงกันในเนื้อเรื่องขนมผิงและเพื่อนทั้งสองนั้น บางครั้งก็มีช่วงเวลาที่ออกความเห็นกันบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็มักจะอยู่ในมุมของตัวเองกันเสียมากกว่าเพราะเรื่องบางอย่างนั้นผู้ใหญ่ที่อยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะคนหรือผี ก็เห็นว่าพวกขนมผิงนั้นยังเด็กกันอยู่บางเรื่องราวเลยไม่อยากจะเล่าให้ฟังแต่ทุกอย่างก็ถูกหยุดเมื่อคุณหญิงนิ่มพูดออกมาว่าแน่ใจหรือว่าเรื่องนี้ขนมผิงจะไม่รู้เสียงของคุณหญิงนิ่มทำเอาทุกคนชะงักไปและเหมือนจะมีคนที่นึกอะไรขึ้นมาได้นั่นคือคนที่เป็นทีมงานของคม เขานั้นตบหน้าผากเข้าฉาดใหญ่จนคมต้องหันไปถามแกรู้ความหมายของคุณหญิงนิ่มหรอคุณคมคุณผิงถึงขนาดพาไปเห็นอดีตของคุณขวัญได้ถ้าจะรู้ก็ไม่แปลกแล้วไหมครับเมื่อลูกน้องของคมพูดออกมาในตอนนั้นเองที่คมค่อยๆหันหน้าไปมองบรรดาเด็กๆที่ตัวเองไม่อยากให้รู้พวกเด็กๆเองก็ยิ้มออกมาในสายตาของพวกขนมผิงคือ ถึงพวกคุณลุงคุณอาทั้งหลายไม่อยากให้รู้แต่พวกผมเห็นเองได้นะทำเอาคมถึงกับยิ้มแห้งโทษทีลืมไปเลยแต่ว่าถ้าอย่างนั้นทำไมเราไม่ทำให้เห็นไปเลยล่ะผิงเรื่องมันจะได้เรียบเรียงได้ง่ายขึ้นคมเองเมื่อนึกขึ้นได้ก็ถามทันที เรื่องบางเรื่องไม่ใช่สิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้ครับอีกอย่างถ้าทำแบบนั้นจะเป็นการเห็นเพียงเรื่องราวของคุณพฤกษ์แค่เพียงด้านเดียว ผมว่าให้เรื่องมันดำเนินไปในแบบนั้นดีแล้วครับแต่หากเป็นเรื่องของคุณพฤกษ์ผมสามารถทำให้เห็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้อีกอย่างผมเองที่ต้องรับบทเป็นคุณพฤกษ์เองก็จำเป็นต้องรู้เรื่องเหตุผลที่คุณพฤกษ์เลือกที่จะทำแบบนั้นอยู่แล้วหากใครอยากจะเห็นผมก็ทำได้ แต่เมื่อเรื่องมันต้องถึงจุดที่จำเป็นต้องรู้ครับเมื่อขนมผิงพูดจบก็ไม่มีใครพูดอะไรอีกจากนั้นก็เริ่มทำงานกันต่อทำงานกันบ้างพักกันไปบ้างจนเมื่อเกือบจะถึงเวลา 2 ทุ่มก็มีหญิงคนหนึ่งมาหาขนมผิงเพื่อบอกเวลาว่าถึงเวลาที่ต้องไปสวดมนต์กันแล้วขนมผิงจึงเดินออกไปโดยที่ไม่รบกวนใครแต่จริงๆแล้วทุกคนต่างก็รู้เวลา และคิดจะเตือนขนมผิงอยู่แล้วแต่เมื่อเห็นว่ามีคนมาเตือนก็แกล้งที่จะทำเป็นไม่สนใจเสียมากกว่าเมื่อขนมผิงออกไปทุกคนก็หยุดกิจกรรมที่ทำอยู่ แล้วเลือกที่จะแอบเดินไปที่ชานริมน้ำเพื่อเฝ้ามองคนที่เดินไปเป็นคนแรกนั้นคือบุษบาเมื่อขนมผิงก้าวเข้าสู่ศาลาพระริมน้ำก็พบว่ามีคน ซึ่งจริงๆแล้วจะเรียกว่าคนก็ไม่ได้เมื่อคนเหล่านั้นไม่มีลมหายใจกันแล้วขนมผิงเริ่มจุดธูปเทียนเพื่อเริ่มที่จะสวดมนต์ไหว้พระคนเหล่านั้นที่นั่งอยู่ด้านหลังก็เริ่มพนมมือตาม หากไม่ได้เห็นกับตาเราแทบจะไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีโอกาสได้เห็นภาพแบบนี้คมเป็นคนที่พูดขึ้นมาเอาจริงๆเราว่าเขามีบุญมากเลยนะที่สามารถเห็นเหล่าดวงวิญญาณพวกนี้ได้บุษบาเป็นคนที่พูดต่อตามความคิดของตัวเองพวกเธอคิดว่าการเห็นพวกฉันคือการมีบุญเยอะหรือในตอนนั้นเองที่มีเสียงดังออกมาจากด้านหลังของพวกบุษบาที่กำลังยืนมองขนมผิงอยู่ คุณหญิงนิ่มฉันจะบอกว่าพวกเธอนั้นคิดผิดเสียแล้วพวกเธออาจจะคิดว่าการที่ครอบครัวของขนมผิงและขนมผิงเห็นเรื่องของโลกหลังความตายนั้นเป็นบุญ แต่พวกเธอเคยคิดบ้างหรือไม่ว่ากว่าที่พวกเขานั้นจะสามารถเป็นเช่นนี้ได้ต้องผ่านอะไรมาบ้างคุณหญิงนิ่มพูดพร้อมกับค่อยๆก้าวไปที่ชานริมน้ำสายตาทอดมองไปทางขนมผิงที่สวดมนต์อยู่ คุณหญิงนิ่มพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงครับศิลาเองแม้จะกล้ากล้ากลัวกลัวแต่ก็ยังอยากจะรู้ในคำพูดของคุณหญิงนิ่ม ตอนที่พวกเธอเจอฉันพวกเธอรู้สึกกันอย่างไรเล่าคำพูดของคุณหญิงนิ่มทำเอาแต่ละคนนั้นชะงักไปแต่คุณหญิงนิ่มกลับยิ้มออกมาเมื่อเห็นอาการของแต่ละคน พวกเธอยังดีที่เห็นพวกฉันในสภาพที่ดีแบบนี้แล้วเธอคิดว่าแบบพวกฉันจะมีลักษณะแบบที่พวกเธอเห็นทุกคนเลยหรือเมื่อคุณหญิงนิ่มพูดจบก็ยิ้มออกมาแต่มันเป็นยิ้มที่ดูเศร้าจนสังเกตเห็นได้และนั่นทำให้พวกเขาได้คิดโดยเฉพาะพวกของคมที่เพิ่งจะเคยเจอเรื่องก่อนหน้าแบบนี้ก่อนจะมาที่นี่ วิญญาณของขวัญนั้นแม้จะดูเหมือนปกติแต่สภาพบริเวณคอที่โดนรัดนั้นยังติดตรึงอยู่ในหัวของเขาอาจจะเรียกว่าภาพติดตาก็ได้ ถ้าอย่างนั้นคุณหญิงนิ่มหมายความว่าบุษบาเองก็ไม่ได้คิดถึงข้อนี้เลยสักครั้งจึงตกใจเมื่อได้รู้ ในบริเวณรอบนี้ที่เป็นของครอบครัวเจ้าผิงจริงๆแล้วพวกเราคือผู้ที่จริงๆแล้วคือหมดห่วงสามารถไปตามทางของเราได้เพียงแต่ทุกคนนั้นเลือกที่จะอยู่กับเจ้าผิง แต่ภายนอกเล่าคนเรานั้นการตายมีหลายรูปแบบดังนั้นจะมีสภาพมากมายให้ได้พบเห็นการที่ต้องเจอเรื่องราวแบบนี้ตั้งแต่ยังเด็กยังเล็กพวกเธอคิดว่ามันดีหรือ มีบุญหรือมีบาปฉันยังไม่สามารถบอกได้เลยแต่เจ้าผิงยังโชคดีนะที่ได้เธอสองคนเป็นเพื่อนฉันขอบน้ำใจพวกเธอที่เป็นเพื่อนกับเจ้าผิงตัวน้อยของพวกฉันมากพวกเธอไม่รู้หรอกว่าเจ้าเด็กคนนี้ต้องเจอกับอะไรมาบ้างทั้งวีและสอนเมื่อได้ยินคำขอบคุณที่มาเป็นเพื่อนของขนมผิงจากปากคุณหญิงนิ่มก็ยิ้มรับ ผมทั้งสองคนต้องขอบคุณขนมผิงมากกว่าที่ยอมเปิดใจให้ผมกับวิการที่มีเพื่อนเป็นผิงสำหรับผมเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดครับอีกอย่างผิงก็เคยช่วยครอบครัวของพวกเรามาแล้วผิงถือว่าเป็นผู้มีพระคุณจะพูดแบบนี้ยังถือว่าน้อยไปเลยสอนเองก็ตอบออกไปตามสิ่งที่ตัววิเองก็พยักหน้ารับ วิกับครอบครัวพวกเธออาจจะไม่อยากอาหารไปหลายวันเลยก็ได้ แม้แต่คุณพฤกเองก็มีได้ต่างกันนัก คุณหญิงนิ่มนั้นหันไปมองทางขนมผิงที่ยังคงสวดมนต์อยู่ โดยที่มีเหล่าดวงวิญญาณนั่งพนมมืออยู่ด้านหลังเต็มไปหมด ถ้าอย่างนั้นคุณหญิงนิ่มพอจะบอกได้ไหมครับว่าคุณนั้นตายได้อย่างไร ชลธีที่ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วเกิดความอยากรู้ขึ้นมา คุณหญิงนิ่มเองก็ไม่ได้หันกลับมามองแต่เลือกที่จะตอบออกไป ฉันนะหรือฉันโดนคนที่ไว้ใจทำร้าย จากนั้นมันคนนั้นก็ทรมานฉันอยู่หลายวันจนวันสุดท้ายมันก็ทรมานฉันจนฉันสิ้นใจ จริงๆแล้วร่างกายของฉันในตอนนั้นแทบจะไม่สามารถเรียกว่าคนได้เลย พวกเธอเชื่อหรือไม่ ทุกส่วนของร่างกายมีแต่รอยเฆี่ยนตี บาดแผลบางส่วนถึงกับหักงอจนฉันเชื่อว่าพวกเธอคงไม่อยากจะมองเลยแน่ๆหากจำต้องเห็น เมื่อทุกคนได้ฟังก็แทบจะจินตนาการมันไม่ออกว่าคุณหญิงนิ่มคนนี้ต้องพบเจอกับเรื่องอะไรมาบ้างกันแน่ แล้วผมพอจะถามได้หรือไม่ว่าใครเป็นคนที่ทำคุณหญิงนิ่มกัน คนผู้นั้นนะหรือก็คนที่คุณพ่อกับคุณแม่หามาให้ฉันอย่างไรเล่าคนในยุคฉันนั้นพ่อแม่มักจะเป็นผู้ที่เลือกคู่ครองให้กับบุตรของตน ไม่ว่าบุตรชายหรือหญิงก็ตามคำของพ่อแม่นั้นต้องสำคัญที่สุดแต่พวกเขานั้นหารู้ไม่ว่าบางครานั่นอาจจะเป็นการส่งลูกของตนไปตายเสียด้วยซ้ำมันเรียกว่าการคลุมถุงชน ใครบางคนที่โชคดีก็ได้ใช้ชีวิตที่เรียกว่าแต่งกันไปก็รักกันไปเอง แต่ฉันนั้นไม่ใช่เพราะฉันนั้นเมื่อแต่งไปแล้วกลับกลายเป็นเครื่องระบายความวิปริตของผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นสามีพวกเธอเชื่อหรือไม่ว่าหลังจากที่ฉันตายไปแล้วและครอบครัวฉันมาเห็นพวกเขานั้นต่างก็เสียใจตีอกชกตัวกัน ว่าพวกเขานั้นทำให้ฉันต้องอยู่ในสภาพนั้นแต่ฉันกลับไม่ได้รู้สึกอันใดกับพวกเขาเลยความรักที่เคยมอบให้มันตายไปตั้งแต่คราแรกที่ฉันนั้นถูกกระทำแล้วไปบอกพวกเขาขอกลับบ้านแต่ก็มันก็ไม่ได้ทำให้มันดีขึ้นมากลับยิ่งเลวร้ายยิ่งขึ้น พวกเขาไม่คิดจะมาหาหรือเยี่ยมเยียนหาฉันสักครั้ง ดังนั้นเมื่อฉันตายไปแล้วจะมาเศร้าเสียใจเพราะเหตุใดกัน คุณหญิงนิ่มพูดออกมาราวกับว่าเรื่องนั้นมันไม่มีอะไร แต่คนที่ได้ฟังกลับวูบโหวงในอก เรื่องแบบนี้ในสมัยนี้ล้วนไม่มีแล้ว เพราะชายหญิงนั้นล้วนมีสิทธิเท่าเทียมชายเก่งหญิงแกร่งมีให้เห็นในปัจจุบันเมื่อได้รับฟังเรื่องราวของคนในสมัยก่อนบางเรื่อง ยิ่งเรื่องที่คุณหญิงนิ่มเล่า ยิ่งทำให้รู้สึกเจ็บปวดผมขอโทษที่ถามเรื่องนี้นะครับผม ยังไม่ทันที่ชลธีจะได้พูดต่อคุณหญิงนิ่มก็หันมายิ้มก่อนจะยกมือขึ้นให้หยุดซะก่อน หยุดไม่ต้องขอโทษฉันหรอก เรื่องนี้มันผ่านไปนานมากแล้วและตอนที่ผิงเจอคุณหญิงนิ่มในตอนนั้น คุณหญิงนิ่มเป็นในแบบนี้หรือยังครับ สอนถามขึ้นมาบ้าง เพราะไหนๆก็ถามแล้ว ยังไม่ได้เป็นแบบนี้หรอกฉันมาอยู่ที่นี่ก็เกือบจะ20 ปีตอนนั้นเท่าที่ฉันจำได้เจ้าผิงยังเป็นเด็กไม่ถึง10 ขวบเลย และพวกเธอคิดว่าจากสภาพที่ฉันเล่าให้ฟังกับเด็กน้อยแค่นั้นมันจะน่ากลัวแค่ไหนกันเล่าและที่สำคัญในตอนนั้นเจ้าผิงยังควบคุมบางอย่างไม่ได้เลยเห็นเรื่องราวของฉันไปตั้งแต่เริ่ม จนฉันตายไปแล้วทำอะไรไปบ้างอีก พวกเธอคิดว่ามันจะเป็นเช่นไรเล่า เมื่อคุณหญิงนิ่มพูดจบบุษบากับวิที่เป็นผู้หญิงต่างก็ถึงกับร้องไห้ออกมา ในขณะที่เหล่าผู้ชายบางคนก็ตะแดงบางคนก็กำหมัดแน่นนั่นไม่ใช่เพราะรู้สึกโกรธ แต่กลับรู้สึกสะเตือนใจจนต้องข่มอารมณ์ด้วยวิธีนี้มากกว่าคุณหญิงนิ่มที่เห็นท่าทางแบบนี้ก็รู้แล้วว่าการที่ตัวเองเล่าเรื่องนี้ออกมา คงจะเป็นเรื่องที่ดีให้คนที่ยังตะขิดตะขวงใจในตัวขนมผิง ได้รู้ว่าสิ่งนี้มันน่าจะเป็นเรื่องทุกข์ใจเสียมากกว่า เมื่อเจ้าผิงมาก็อย่าได้สงสารเจ้าผิงมันเล่าเจ้าตัวเขาไม่ได้ต้องการให้ใครมาสงสาร เพียงแต่อยากให้มีคนเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นเสียมากกว่าความสงสารนั้นถ้าอยากจะใช้ ก็ต้องใช้กับคนที่เขาต้องการแต่อย่าได้ไปใช้กับคนที่ไม่ต้องการอย่างเจ้าผิง เพราะมันไม่ได้รู้สึกดีขึ้นมาแม้แต่น้อยกลับกันมันอาจจะทำให้เจ้าผิงนั้นอึดอัดกับสิ่งที่ได้เสียมากกว่า คุณหญิงนิ่มเมื่อพูดเสร็จ ก็เดินผ่านหน้าทุกคนเข้าเรือนปล่อยให้คนที่อยู่ตรงนั้นได้คิดตามคำพูดที่ถูกทิ้งไว้ ก่อนที่บางคนจะเดินเข้าไปรอที่ห้องทำงานตามเดิม เหลือเพียงบุษบาวิสรและคม ที่หันไปมองไปที่ขนมผิงที่ยังคงสวดมนต์อยู่ ก่อนจะพากันเดินเข้าห้องทำงานเหมือนเดิม